ก่อนจะไปชมคลิปนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยเล่นเน็ตฟรีเร็วแรงทะลุนรกกันเหมือนเดิมเลยนะครับผม
วันนี้ก็วันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2568 นั่นเองนะครับผมก็จะมาอัปเดตตัวล่าสุดเลยนะครับ
ซึ่งทดสอบความเร็วความแรงอินเทอร์เน็ตก็อยู่ที่ประมาณนี้นะความเร็วก็สวิงไปสวิงมาเรื่อยๆครับแล้วแต่ว่าเราจะอยู่ตรงใกล้สัญญาณหรือไม่หรืออยู่ตรงจุดไหนของจังหวัดนะซึ่งสามารถใช้งานได้ทุกจังหวัดทุกพื้นที่เลยนะครับแค่กดรหัสตามนี้เนาะ เน็ตฟรีตัวนี้ก็เป็นเน็ตที่ผมอัปเดตตัวล่าสุดมาให้เพื่อนๆเลยนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องโหลดแอปหรืออะไรทั้งสิ้นเลยนะครับแค่กดทำตามผมคลิปนี้คลิปเดียวนะครับก็จะสามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นเน็ตฟรีจากคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผมซึ่งเน็ตฟรีแต่ละตัวที่ผมเอามาสอนเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับผมก็ได้ทดลองใช้มาหมดแล้วนะครับแล้วก็ผมก็จะขึ้นให้ดูด้วยนะครับว่าเน็ตฟรีแต่ละตัวเนี่ยมันมีดีอะไรยังไงบ้างนะครับความเร็วความแรงเท่าไหร่หรือว่าให้มาเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเราไปรับเน็ตฟรีพร้อมๆกันเลยครับผมอย่างแรกนะครับถ้าเพื่อนๆจะใช้เน็ตฟรีเนี่ยให้เพื่อนๆเข้ามาที่ตรงที่กดเบอร์โทรศัพท์ได้เลยครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดตามผมได้เลยนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่3รหัสนะครับผมซึ่ง3รหัสเนี่ยยังสามารถใช้งานได้ในปัจจุบันนี้นะครับไม่จำเป็นต้องโหลดแอปหรืออะไรทั้งสิ้นเลยนะครับแค่กดรหัสตามนี้นะครับเพื่อนๆก็จะสามารถเล่นเน็ตฟรีกันไปได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับรหัสตัวแรกนะครับให้เพื่อนๆกดตามนี้ได้เลยครับผมกดดอกจัน935นะครับแล้วก็ดอกจัน37สี่เหลี่ยมครับผมหลังจากกดเสร็จนะครับให้เพื่อนๆกดโทรออกได้เลยครับผมหลังจากที่เพื่อนๆกดโทรออกเรียบร้อยนะครับก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับมันก็จะขึ้นข้อความมาแบบนี้ครับนี่นะครับมันก็จะขึ้นมาว่าแพ็กเกจเน็ตเร็วเต็มสปีด10 กิกนะครับผมเมื่อใช้จำนวนครบเนี่ยมันก็จะเหลือเท่านั้นเท่านี้นะครับแล้วก็บวก Wi-Fi ฟรี30 วันนะครับผมซึ่ง Wi-Fi ฟรีตรงนี้เนี่ยเมื่อเพื่อนๆเนี่ยอยู่ที่เซเว่นหรือที่สาธารณะต่างๆนะครับมันก็จะเชื่อม Wi-Fi นี้ให้อัตโนมัติผ่านเบอร์ผ่านซิมของเราได้เลยนะครับผมนี่นะครับก็จะสามารถได้เน็ตตัวนี้เลยนะครับเน็ตเร็วเต็มสปีดนะครับ10 กิกเลยนะครับผมสำหรับเน็ตตัวนี้เนาะก็หลังจากที่เราใช้เน็ตตัวแรกหมดแล้วนะครับเพื่อนๆก็กดรหัสที่2ต่อได้เลยนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้ามาตรงที่เบอร์โทรศัพท์เหมือนเดิมครับแล้วก็กดตามผมได้เลยเนาะกดดอกจัน900ครับแล้วก็ดอกจัน7164สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกได้เลยครับก็เน็ตตัวนี้ก็ให้มาเยอะเหมือนกันนะผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับรอสักแป๊บหนึ่งนะผมมันก็จะมีข้อความเด้งเข้ามาแบบนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นเน็ตดอกจัน900ดอกจัน7164ที่ผมได้สอนไปนะครับมันก็จะเป็นเน็ตที่เราเนี่ยได้รับชดเชยจากทรูนะผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัญญาณหรือเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นนะครับที่ทรูเขาชดเชยเรามานะก็คือเขามอบเน็ตให้เรา10 กิกนะครับแล้วก็สามารถโทรในเครือข่ายได้100 นาทีนะครับผมซึ่งเน็ตตัวนี้สามารถใช้งานได้24 ชั่วโมงเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มมากๆเหมือนกันนะผมสำหรับเน็ตตัวนี้เนาะย้ำนะครับว่าเน็ตฟรีที่ผมสอนไปในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเสียเงินหรือไม่จำเป็นต้องโหลดแอปอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่เสียตังค์สักบาทนะครับสามารถเล่นเน็ตฟรีตามที่ผมสอนไปได้เลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเน็ตตัวที่3กันเลยนะครับผมว่าเน็ตตัวที่3เนี่ยมันจะเร็วจะแรงแค่ไหนนะครับก็สำหรับเน็ตฟรีตัวที่3นะครับให้เพื่อนๆกดมาตรงที่เบอร์โทรศัพท์เหมือนเดิมได้เลยนะครับผมแล้วก็กดตามผมได้เลยครับกดดอกจัน 878 ครับผมแล้วก็ดอกจัน 2 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกได้เลยครับแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะผมมันก็จะมีข้อความเข้ามาให้เราเหมือนเดิมเลยนะผมซึ่งเน็ตตัวนี้สามารถรับต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นข้อความให้ดูนะครับว่าเราจะได้รับเน็ตอะไรยังไงบ้างนะครับครับผมก็สำหรับเน็ตตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ต320เมกะไบต์นะผมซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งหมด 24 ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดรับได้ทั้งหมด 10 สิทธิ์กันไปเลยนะสามารถกดรับได้เรื่อยๆเลยนะครับจนกว่ามันจะหมดเนาะก็ถือว่าเป็นเน็ตที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยนะผมแค่กดรหัสตามนี้นะครับก็จะสามารถเล่นเน็ตพวกนี้ได้เลยนะครับหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้หรือว่าพลาดตรงส่วนนี้ไปนะผมอย่าลืมกดรับสิทธิ์ของตัวเองด้วยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปทดสอบความเร็วความแรงของอินเทอร์เน็ตกันเลยนะผมซึ่งตอนนี้ผมได้ใช้รหัสเน็ตตัวที่ 2 อยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบให้ดูนะครับว่าเน็ตตัวนี้มันจะสามารถใช้ได้ดีหรือเร็วแรงแค่ไหนนะผมจะทดสอบผ่านเว็บ Fast Internet นะครับซึ่งทดสอบความเร็วความแรงอินเทอร์เน็ตก็อยู่ที่ประมาณนี้นะความเร็วก็สวิงไปสวิงมาเรื่อยๆครับแล้วแต่ว่าเราจะอยู่ตรงใกล้สัญญาณหรือไม่หรืออยู่ตรงจุดไหนของจังหวัดนะซึ่งสามารถใช้งานได้ทุกจังหวัดทุกพื้นที่เลยนะครับแค่กดรหัสตามนี้เนาะความเร็วความแรงก็อยู่ที่ประมาณ 300-400 เมกนะประมาณนี้ครับผมโอเคครับสุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ